กราบสวัสดีครับท่านโพธิสัตว์และผู้ติดตามช่อง Chohokun Channel ทุกท่านครับ ช่วงวันสงกรานต์เป็นช่วงเวลาที่คนไทยจะได้สนุกกันในประเพณีไทย โดยเฉพาะเมืองไทยที่เป็นเมืองร้อน กิจกรรมที่ทำกันก็คือการสาดน้ำเล่นน้ำกันนะครับ แต่สำหรับผู้นับถือพุทธศาสนาก็จะมีการบำเพ็ญบุญกุศลด้วย นอกจากการบำเพ็ญบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษ และการทำบุญทำทานต่างๆแล้ว ก็จะมีการสรงน้ำพระพุทธรูปและสรงน้ำพระสงฆ์ด้วย รู้ไหมครับว่าการสรงน้ำพระนั้นมีอานิสงส์อย่างไร ในพระพุทธศาสนามีเรื่องของพระอรหันต์องค์หนึ่ง ท่านมีชื่อว่าพระผุสิตะกัมมิยะเถระ พระอรหันต์องค์นี้ ท่านได้เล่าเอาไว้ว่า ในสมัยอดีตชาติ ท่านเคยเกิดเป็นฤาษีและได้สรงน้ำพระพุทธเจ้า ด้วยน้ำหอมลอยดอกไม้ ด้วยอานิสงส์การสรงน้ำพระพุทธเจ้าทำให้ท่านได้เกิดเป็นเทวดา และเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิและได้บรรลุอรหันต์ในชาติสุดท้าย นั่นหมายความว่าการสรงน้ำพระพุทธเจ้าก็มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันพระพุทธเจ้าของเรานั้นปรินิพพานแล้ว จึงมีเพียงพระพุทธรูปที่เราจะใช้รำลึกถึงพระพุทธเจ้า ดังนั้นในทางพุทธศาสนามหายานจึงมีพระสูตรหนึ่งที่กล่าวถึงอานิสงส์การสรงน้ำพระพุทธรูป หรือสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ด้วยครับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าการสรงน้ำพระพุทธรูปนั้นจะได้อานิสงส์ถึง 15 อย่างก็คือ 1. ทำให้เรามีความละอายต่อบาปกรรมอยู่เสมอ 2. ทำให้มีศรัทธาอันบริบูรณ์ 3. ทำให้มีจิตใจที่มีความมั่นคง 4. ทำให้ได้พบกัลยาณมิตร 5. ทำให้ได้บรรลุธรรม 6. ทำให้ได้เกิดมาพบพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ 7. ทำให้มีความศรัทธาในพระธรรมอย่างมั่นคง 8. ทำให้สามารถปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนได้ 9. ทำให้ได้เกิดในพุทธเกษตร 10. ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ที่มียศศักดิ์มีความน่าเคารพนับถือ 11. ทำให้เกิดมามีจิตรำลึกถึงพระพุทธศาสนา เกิดศรัทธาได้เอง 12. ทำให้มารปีศาจไม่มาทำร้าย 13. ทำให้สามารถปกป้องพระพุทธศาสนาได้ 14. ทำให้ได้รับการปกป้องจากพระพุทธเจ้าทั้ง10ทิศ 15. ทำให้สร้างบารมีจนถึงการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ดังนั้นการสรงน้ำพระพุทธรูปจะเป็นในประเพณีและโอกาสไหนก็ถือว่ามีอานิสงส์ที่ดีงามทุกเมื่อครับ หรือว่าเราอาจจะทำความสะอาดหิ้งพระ ทำความสะอาดองค์พระพุทธรูปให้งดงาม ปราศจากสิ่งสกปรกอยู่เสมอ ก็เป็นสิ่งที่มีอานิสงส์เหมือนกัน ซึ่งการสรงน้ำพระพุทธรูป หรือว่าการสรงน้ำพระสงฆ์ในช่วงวันสงกรานต์ก็มีอานิสงส์คล้ายๆกันนะครับ เนื่องจากว่าพระสงฆ์นั้นก็เป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเพราะยังมีพระสงฆ์ผู้สอนธรรมะอยู่นั่นเอง จึงมีพระพุทธศาสนาสืบต่อมาทำให้เราได้รู้จักพระรัตนตรัย สำหรับชาวพุทธในไทยนะครับ จึงควรจะหาโอกาสสรงน้ำพระพุทธรูป และสรงน้ำพระสงฆ์ด้วยครับ สำหรับขั้นตอนการสรงน้ำพระพุทธรูปที่ถูกต้องและเหมาะสมนั้น ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าให้มีขั้นตอนในการสรงน้ำและการตั้งจิตตามนี้ครับ 1. ก่อนสรงน้ำให้จิตใจนึกถึงบุญกุศล พนมมือไหว้และพูดกับพระพุทธรูป เหมือนพระพุทธเจ้าประทับอยู่เบื้องหน้าว่า ข้าพเจ้าจะขอสรงน้ำ กระผมดิฉันจะขอสรงน้ำถวายแด่พระพุทธองค์ 2. จับขันน้ำหรือภาชนะใส่น้ำอย่างเบามือ ตั้งสติไม่ให้น้ำหกออกไป 3. ขณะสรงน้ำให้ค่อยๆรดน้ำอย่างมีสติ สมาธิ มีจิตใจที่แจ่มใส 4. หากสรงน้ำพระพุทธรูปให้เริ่มสรงน้ำจากไหล่ขวา และคิดว่า ข้าพเจ้าจะไม่ทำสิ่งชั่วร้าย จะตั้งใจทำแต่ความดี 5. หลังจากนั้นมาสรงที่ไหล่ซ้าย คิดในใจว่า ข้าพเจ้าจะตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆ และจะพูดแต่ข้อความ จะพูดแต่คำที่ดี 6. หลังจากนั้นสรงน้ำที่ไหล่ขวาพระพุทธรูป ตั้งใจว่า ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งปวง และขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ตั้งอยู่ในความดี 7. หลังจากสรงน้ำพระเสร็จแล้ว ขอพรจากพระพุทธเจ้าให้ตนเองมีศรัทธามั่นคง ได้ตั้งใจทำความดี ได้รับพรอันประเสริฐ และมีปัญญารู้แจ้ง หลังจากนั้นให้ตั้งใจว่า น้ำสรงพระพุทธรูปนี้ เปรียบเสมือนท้องทะเลแห่งปัญญา ขอให้พรอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า ช่วยทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายในภพภูมิต่างๆ ได้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงครับ สำหรับช่วงเวลาหยุดสงกรานต์และปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขให้มากๆนะครับสำหรับในช่วงนี้ผมเองก็กำลังย้ายบ้านอยู่อาจจะไม่มีคลิปออกมาเยอะเท่าไหร่เพราะระบบอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เรียบร้อยต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ donate สนับสนุนช่องก็ donate ได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ และถ้าหากว่าต้องการติดต่อสอบถามเรื่องราวต่างๆหรือขอให้ทำคลิปเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีและความเจริญในธรรมของศาสนาที่ทุกคนนับถือสวัสดีปีใหม่สงกรานต์พุทธศักราช 2566 ครับ สวัสดีครับ